ว่าบอกว่า
มีคนทนไม่ไหว มีคนทนไม่ไหวอยากขึ้นด้วย
ขอขึ้นด้วย คันอะไรอะไรมึงอะไรของมึงอะไรมึงอิจฉากงกูใช่ไหม
เออ
อะไรเอาพูดมาพูดมาพูดมา
สวัสดี
ว่าแล้วว่าแล้ว
กู กูทนไม่ไหวกูทนไม่ไหวกูขออนุญาตขึ้นมา
ขออนุญาตขออนุญาต
ขอขออนุญาตขึ้นมาแป๊บนึง
ตาเล็ดเลย
เออเดี๋ยวพ่อหนูหมดเลยอะหมดความสวยเลยอะไม่มีแล้วอะพิธีกรช่องนี้หมดเลย หมดภาพอะเหลือสาวสองคน
กู ขอโทษนะ
หมอ
กูรอกูรอฟังกูรอฟังประวัติชีวิตมึงนานมาก
อืม มันต้องเล่ายาวเว้ย
กูได้ยิน
มันเป็นซีรีส์
กูได้ยินเรื่องเดียวว่ามึงเกิดที่ระโนดสงขลาแล้วหลังจากนั้นกูได้ยินแต่เสียงหัวเราะยายเล็กอย่างเดียวกูไม่รู้เรื่องอะไรอีกแล้วกู
ตาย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 
กูกูถามมึงสัก้คำเนี่ยสองคนเนี่ย
โอ ยตายเลย โอ้ย
ขวาเดี๋ยว
หมดกัน
คือจะให้หนูอ่ะจะทำยังไงที่จะไม่ขำอ่ะพ่อยาดมพ่อก็ยังไม่มาถูกส่งกลับแล้วด้วย
จ้ะ
ไม่ไอ้ขำนะไม่เป็นไรลูก
อ่ะ
แต่หนูควรจะซักโคต่อไปได้แล้ว
อ่ะ
พ่อขาอยากขยี้แรงเอาบลีดหรือแฮกแท็กทีค่ะ
ไม่
แค่แวะแค่นั้นเองนะคะ ว่าเกิดอยู่ที่สงขลา
แล้วก็อยู่
ใช่ใช่แค่แบบ
แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นเลยไม่ไปไหนเลย
เล่าเรื่องบรรพบุรุษก่อนบรรพบุรุษ
เดี๋ยวพ่อต้องเข้าใจนะ ห้องเนี้ย สาระแหน่แต้แวดเนี่ย ก็ดูต้องดูแขกรับเชิญด้วยแขกรับเชิญเรื่องเล่าเยอะ
อืม
เกิดอะไรขึ้น
อืม
ปัญปัญหา
ค่ะ ตกข่าว
จูตกขาวเฮ้ยเจ๊จูตกขาวเจ๊จูตกขาวเหรอโอ้ยน้องเอกมองไม่เห็นว่ะ
ปัญ ปัญ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนใครตกขาวแนะนำให้ใช้ยาหม่องลูก
อืม
ต้องใช้ยาดมสิพ่อ
อืม
มันถึงจะทายอิน
อ๋อ
เอ
นี่นี่
อ เป็นตกขาวใช้ยาหม่อง
นี่
ผิดที่มันผิดที่เอายาดมไปใช้กับตกขาวมันผิดที่แน่คิดภาพพี่มันจะสอดเข้าไปยังไงวะเอางี้ขออนุญาตลงก่อนถ้าถ้ามันยังไม่ไปไหนอีกกูจะขึ้นมาอีก
ฮะ มันเล็กไปค่ะยาดม
มันเล็กไปค่ะยาดม ก็ไม่เป็นไร
ว้าย
น้องไม่มีปัญหา น้องมัดรวมกันหลายอันได้
มันไม่ใช่ฟืน ไม่ใช่ฟืน
ไม่เผื่อว่า
ยาดม
รูจมูกเขาใหญ่อะ ปากเขาใหญ่นะเออเนอะรูจมูกเขาใหญ่
อ๋อใช้แบบเทอร์โบไง มันมีนะเมื่อก่อนมันเคยมีเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบสองอันเลยสองข้าง
ขอโทษเถอะขอโทษเถอะตกขาวอ่ะมันไปตกที่รูจมูกไง